ส่วนตัดออกมาแล้วค่ะ พูดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นมะกรูดน้อย เอามาปักเล่นๆ ตัดแล้วบ่ฮู้สิเอากิ่งไปเฮ็ดหยัง ติดอีหลี อันนี้ก็คือชำใต้หลังคาเนาะค่ะ แดดบ่มีดอกแต่ว่าอัน อาศัยว่ารับแสงจากอันอันหน้าต่างหม้องนี้นะคะ รับแสงจากหน้าต่างเนาะแสงแดดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ บ่มีแดดแล้วค่ะนี่ค่ะ เปิดค่ะ ชำเล่นๆว่ามันสิบ่ติดอีหลีค่ะคันแม่นติดอีหลีเบิ่งใบเนาะค่ะ นี่คือใบอ่อนของเขานะคะ บ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะ กิ่งอ่อนบ่ค่ะ ส่ำใดก็สิ ประมาณนี้นะคะ ยังเขียวๆอยู่เนาะ ค่ะ ชำหน้าหนาวเนาะค่ะ ใช้เวลาสองเดือนค่ะ ชำไว้ใต้อัน หน้าต่างหลังคาบ้านนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งยอดนะคะ ยอดเขาเนาะค่ะ แตกอีหลีค่ะ นึกว่ามันสิบ่แตก บ่เคยเฮ็ดก็ลองเบิ่งกันนะ สิถิ่มก็เสียดายนะคะ กิ่งเขานะคะ ก็เลยเอามาลองเบิ่ง นี่ค่ะ ให้เบิ่งกันนะคะนะว่า แตกบ่แตกอีหลีนะคะ นี่ค่ะ บ่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากเนาะค่ะ ส่วนดินก็เป็นดิน ซื้อมาจากร้านค้านะคะ ร้านค้าธรรมดาเนาะค่ะ ธรรมดาค่ะ บ่เคยเจอแดดจักเทื่อดอกค่ะ เพราะว่าอัน ชำเอาไว้ในบ้านนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะ นิสากะ ดึงออกค่ะอันนี้นะ เอาไว้อันเสียบไว้อัน ให้ถุงเขาบ่แฟบซื่อๆค่ะ นะ เกิดอีหลี ก็สิได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคันก่อนนั้นเขาก็สิ เน่านะคะ เดี๋ยวเบิ่งมาเบิ่งรากมันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะว่า มันจะมีรากบ่ ค่ะ เบิ่งรากเขาค่ะ รากกะ เกิดอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตะกะ นี่ นี่ค่ะ มีราก มียอดก็มีรากเนาะค่ะ มีรากก็มียอดค่ะ นี่ค่ะ สาแน่ค่ะ แต่ว่ากะ เกิดอีหลีค่ะ ก็ถือว่าสำเร็จเนาะค่ะ นี่ค่ะ นึกว่าแม่นจะเฮ็ดบ่เป็นคือเขาเจ้า ตัดมาแล้วก็เสียบลงดินธรรมดานี่ล่ะค่ะ แล้วก็รดน้ำ แล้วก็เอาถุงครอบคือเห็นนะคะ รอดค่ะ เฮ็ดได้เลยค่ะ บ่ติดเนาะค่ะ นิสามาเบิ่งแล้วนี่ค่ะ นี่รากของเขาเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งไกลๆค่ะ ที่แรกก็ว่าบ่ติดคือกันนะคะ มันตัวบ่สั่นได้ว่าก็ลองสังเกตเบิ่ง ก็ขึ้นมาแล้ว อันที่สองนี่ค่ะ นี่อันแรกคืออันนี้ อันที่สองก็ ติดค่ะ สรุปแล้วก็คือว่าติดเนาะค่ะ เพราะว่าเห็นหากเขาออกมาแล้ว รากเดินก็หมายถึงว่าใบเขาก็เดินคือกันนะคะ รอดเนาะค่ะ จากใต้หน้าต่างเลยล่ะ ตามนี่ค่ะ สรุปแล้วก็คือ เกิดเนาะค่ะ ผ่านค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ กูดไล่น้ำกันนี่เนาะค่ะ ตัดออกค่ะ น้ำ ตัดออกนี่ค่ะ